มันมันรู้แต่ว่า
สามสี่
คือถ้ามาก็ก็ให้เรารู้ด้วยคือ
ดอกบัวผุดหรือดอกไม้ยักษ์ที่จังหวัดระนองเริ่มบานแล้วพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสกับธรรมชาติชมดอกไม้ยักษ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกและหาดูยากส่งกลิ่นหอมเริ่มทยอยบานสะพรั่งอวดโฉมแก่นักท่องเที่ยวที่ต้องการท่องเที่ยวแบบเดินป่าสัมผัสกับธรรมชาติที่อำเภอละอุ่นจังหวัดระนอง เมื่อวันที่ หก มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายณรงค์คงคำแก้ว นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอระอุ่นจังหวัดระนอง พร้อมชาวบ้านในพื้นที่ ตำบลในวง อำเภอระอุ่น ได้นำคณะสื่อมวลชนเดินเท้าเข้าไปในป่า ซึ่งอยู่ในเทือกเขากั้นระหว่างฝั่งทะเลอ่าวไทยจังหวัดชุมพร และฝั่งทะเลอันดามันจังหวัดระนอง เพื่อดูดอกบัวผุดหรือดอกไม้ขนาดใหญ่ที่เริ่มทยอยบานออกมาเพื่อให้ผู้คนได้ชื่นชมความงาม โดยดอกไม้ชนิดนี้เป็นดอกไม้มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ปัจจุบันหาชมได้ยาก ภาคใต้มีอยู่เพียงไม่กี่แห่งเท่านั้น คือที่ในป่าเขาศกจังหวัดสุราษฎร์ธานี และป่าพะโต๊ะจังหวัดชุมพร สำหรับดอกบัวผุดที่เริ่มบานแล้วจะมีความกว้างไม่ต่ำกว่า ห้าสิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตร ถือเป็นดอกไม้ป่าตามธรรมชาติที่มีขนาดใหญ่มาก ก่อนจะบานจะมีหัวผุดออกมาจากเถาวัลย์ที่ชาวบ้านเรียกว่าย่านไก่ต้ม ออกมาเป็นก้อนกลมๆ แล้วใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนเท่ากับผลส้มโอ แล้วก็จะขยายใหญ่ขึ้น จนกระทั่งกลีบเริ่มปลีบานออกมากลีบที่บานจะออกเป็นสีแดง หรือสีส้มสดมีห้ากลีบ กระเป๋าเกสรอยู่ตรงกลาง ดูแล้วคล้ายกระโถน หรือขันพลาสติก ดอกและเกสรมีกลิ่นหอม โดยแต่ละดอกเมื่อบานแล้วจะอยู่อวดความงามอยู่ประมาณ สามถึงเจ็ด วัน กลีบดอกจะร่วง แต่จะมีดอกข้างๆ บานขึ้นมาแทน ไปจนกว่าจะหมดฤดูกาล
ก็
บริเวณสวนของคุณพงษ์
ก็อยู่ข้างบนก็จุดหนึ่งจุดที่หนึ่งเอ้ย จุดที่สองที่สามที่สี่ทั้งหมดมันมีห้าจุด
ครับ ข้างบนมีห้าจุดนะครับ
ครับ ข้างบนข้างบนสี่จุด
อ๋อครับ
แต่ว่าดอกเยอะข้างบนที่ผมไปดูมาแล้ว
เยอะใช่ไหมฮะ
สาวแล้ว รุ่นนี้
อืม
กำลังเป็นสาวรุ่นนี้
ครับ มีเยอะ
มันมันออกสีแล้ว
ครับ
เอาจริงเลยอยู่ข้างบน
อ๋อข้างบนนั่นนะฮะ
ครับผม
เดินไกลไหมฮะระยะ
ก็ที่เราไปดู
อ๋ออ่าที่เราไปดูกันปีเมื่อปีที่แล้วอ๋อมันจะใช้เวลาไอ้ดอกนี้มันบานกี่ครั้งแล้วฮะ
ครับ ครับ อันนี้มาสามครั้งแล้ว
บานมาสามครั้งแล้วนะ
บานที่เดิมบานที่เดิมหมายถึงว่าดอกอื่นบานแล้วเจาะแล้ว
บานที่เดิม ครับ
อืม
ดอกเล็กกว่าจะบานใช้เวลาเจ็ดถึงแปดเดือนเกือบเท่ากับอายุของทารกในครรภ์เลยนะครับ
อ๋อ
บานให้ดูเพียง สามวันห้าวันเจ็ดวันแล้วแต่อากาศ อากาศดีนี่จะอยู่ได้ถึงเจ็ดวันคือจะตัวเจ็ดวัน
ครับ
หากว่าอากาศไม่ก็ดีเช่นฝนตกชุกไปหน่อยก็เนี่ยสามวันก็เริ่มเจาแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นท่านที่มาชมนะครับต้อง ต้องมาทันทีภายในสามวันห้าวันเจ็ดวัน
ครับ
แต่ว่าไม่หวังว่าจะดูดอกบานเนี่ยมีตลอดปี
แล้วดอกตูม
ดอกตูม
เยอะ
จุดนี้นี่จุดนี้อยู่ใกล้ที่สุดแล้วนะครับคือมีดอกตูมอยู่ตอนนี้ก็เหลืออยู่สองสามดอก แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีทั่วไปในป่าละอุ่น
เยอะ
ป่าบ้านในวงนี่มีอยู่ตั้ง คือในอุปกรณ์ในวงมีหกหมู่บ้านไม่มีดอกบัวผุดเพียงสองหมู่บ้านแค่นั้นนอกจากนั้นมีหมด
ครับ
แต่บางจุดก็ไกลบางจุดก็ใกล้แต่คำว่าไกลในที่นี้ก็เดินเพียงประมาณสักชั่วโมงครึ่งชั่วโมง
อืม
จุดนี้โดนกี่นาทีเมื่อกี้ห้านาที
มาเที่ยวชมนักท่องเที่ยวอยากเที่ยวชมนี่ติดต่อที่ไหนได้บ้างครับ
ติดต่อที่คุณถนอมเดินริมลำนะครับ
ครับ
ศูนย์แปดสี่
ครับ
เจ็ดสี่แปดศูนย์
ครับ
ห้าเก้าเจ็ด
หรือติดต่อคุณณรงค์
คุณณรงค์คงคำแก้ว
ครับ
ศูนย์แปดศูนย์หกเก้าหนึ่งแปดเจ็ด
ครับ
ห้าแปด